นายคณินบุญสุวรรณนะครับได้ออกมาตั้งคำถามถึงนายวิชามหาคุณที่ไม่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งโดยมองว่าไม่เหมาะสมที่จะพิจารณาคดีของนายกรัฐมนตรีนะครับขณะที่รองโฆษกพรรคเพื่อไทยนั้นเห็นว่าการยุบรวมเวทีของม็อบประชาธิปัตย์ไปอยู่ที่สวนลุมพินีนั้นเป็นเรื่องที่ไม่เหนือความคาดหมายแต่อย่างใดครับ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับเห็นว่าการที่นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ประกาศยุบรวมทุกเวทีการชุมนุมไปรวมกันที่สวนลุมพินีตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไปเป็นเรื่องที่ไม่เหนือความคาดหมาย โดยตั้งข้อสังเกตการประกาศยุบรวมเวทีว่าน่าจะมาจากเหตุผลสี่ข้อคือมีมวลชนเข้าร่วมชุมนุมน้อยน้อยลงเพราะรู้สึกเบื่อหน่ายกับการชุมนุมที่ยืดเยื้อและยาวนานขณะที่กลุ่มทุนที่สนับสนุนรวมทั้งมีความเห็นจากต่างประเทศกดดันให้มีการเจรจา รองโฆษกพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าการยุบเวทีและย้ายไปรวมกันที่สวนลุมพินีในครั้งนี้ม็อบประชาธิปัตย์จะได้รับการอำนวยความสะดวกจากกรุงเทพมหานครภายใต้การบริหารของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรอย่างเต็มที่ ส่วนที่นายสุเทพเป็นห่วงว่าจะมีกองกำลังติดอาวุธซุ่มยิงตามอาคารสูงใกล้กับสวนลุมพินีนั้นเชื่อว่าไม่น่าเป็นเรื่องที่เป็นห่วงเนื่องจากกองกำลังดังกล่าวเป็นกองกำลังของตัวนายสุเทพเองที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับม็อบประชาธิปัตย์ ส่วนการเจรจาหาทางออกของประเทศซึ่งนายสุเทพพยายามสร้างเงื่อนไขต่อรองรายวันนั้นพรรคเพื่อไทยยืนยันสนับสนุนการเจรจาหาทางออกให้กับประเทศแต่ขอให้นายสุเทพหยุดสร้างเงื่อนไขรายวันเพื่อเอาชนะการเจรจา สำหรับกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกไม่สัญญานะครับว่าจะมีการปฏิวัติหรือไม่และอาจมีการใช้วิธีพิเศษ พรรคเพื่อไทยนั้นไม่เข้าใจคำพูดดังกล่าวเนื่องจากก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์แสดงท่าทีมาโดยตลอดว่ากองทัพจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่กับท่าทีล่าสุดกลับสร้างความสงสัยให้กับประชาชน ทางด้านของนายคณินบุญสุวรรณผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้ตั้งคำถามถึงสถานะทางกฎหมายของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชจำนวนหกคนจากแปดคน ซึ่งไม่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง แต่กลับทำหน้าที่วินิจฉัยและลงมติแจ้งข้อกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในโครงการรับจำนำข้าว โดยที่สองในหกคนนั้นมีนายปานเทพกล้านรงรานและนายวิชามหาคุณรวมอยู่ด้วยซึ่งเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา สิบสอง ที่ระบุว่า กรรมการปปช.มีวาระดำรงตำแหน่ง เก้า ปีนับตั้งแต่วันที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง จึงขอถามว่าสมควรหรือไม่ที่จะให้กรรมการปปช.ทั้งหกคนที่ไม่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งไต่สวนและเอาผิดกับนายกรัฐมนตรี ซึ่งตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบุชัดเจนว่าการแต่งตั้งบุคคลระดับสูงต้องได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้งหรือมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้น
ความหมายที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อมีการ แต่งตั้งนะครับให้บุคคลเนี่ยดำรงตำแหน่งในระดับสูง นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มีอำนาจมากมาย มหาศาลอย่างนี้นะครับ ต้องได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง หรือไม่ก็ต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ในบางตำแหน่งเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยนะครับ แต่พอจะไปดำรงตำแหน่งในระดับบริหารอย่างเช่นประธานสภาผู้แทนราษฎร นะครับก็ยังจะต้องได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้ง แต่ว่า ถึงวันนี้เนี่ย ปรากฏชัดเจนเลยนะครับว่าทุกตำแหน่ง นะฮะ ที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งหมด
หลังจากนี้พรรคเพื่อไทยจะตรวจสอบและรวบรวมหลักฐานเพื่อยื่นคำร้องไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อให้พิจารณาว่าสถานะของกรรมการปปช.ทั้งหกคนเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ เนื่องจากเป็นเรื่องที่ผิดปกติเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรอิสระอื่นเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งห้าคนที่ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่